สวัสดีค่ะวันนี้เรา
Rada&WayhaStyle.
กลับมาพบกันกับ Rada&WayhaStyle วันนี้พวกเราจะมาทำเสื้อมัดย้อมกันนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า tie dye shirt
อะไรเช
มาดูอุปกรณ์กันนะคะ มีสีที่เอาไว้มัดย้อม แล้วก็มีเสื้อ มีถุงมือ มี detergent ก้อนน้ำปลา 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 เรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์อะไรบ้าง มีสีมัดย้อม มี detergent กับน้ำยา ปรับผ้านุ่ม แล้วก็มีเสื้อ ถุงมือ ส้อม หนังยาง แล้วก็มีอ่างกะละมังที่ใส่น้ำอยู่นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเอาเสื้อไปจุ่มลงไปในน้ำ
ขั้นตอนแรก
แล้วก็บิดให้มันหมาดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อไปจุ่มน้ำกันนะคะ เปียกเลยจ้า
ไปหาทำอะไรครับ
แล้วก็ใส่สี
ยังยังยัง ค่ะจุ่มจุ่มให้เปียกให้ทั่วเลย
เหมือนซักผ้าเลย
อ่า
จากนั้นเดี๋ยวบิดให้หมาดกันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาใช้ส้อมกับหนังยางมามัดเสื้อกันนะคะ อย่างแรกทำแบบนี้นะคะ กางให้เต็มโต๊ะก่อน
กลางดี
ทางให้ดู
นานหน่อยนะคะ กางแล้วก็เอาส้อมจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ม้วน ม้วน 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 แล้วก็ค่อยๆเอาออกมานะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามาค่อยๆมารวบกันแบบนี้นะคะ มันจะได้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้ อุ๊ยทำหล่นจะได้หยิบอันใหม่นะคะ พวกเราใส่นี้นะคะ
ทำหล่นที่ไหน แล้วต้องหล่นที่ไหน
ทำหล่นที่พื้น นี่นะคะอันต่อไปนะคะ
ตรงไหนหนูตรงไหน
ยากอยู่นะคะ
ยากเลยค่ะ ประมาณถ้าม้วนเสร็จเอาไปทาสี มือแล้วก็ถ้าม้วนเสร็จมีการสีบีบเหรอ
ใช่ครับ
ยัง
ยัง
เสร็จยัง
ก้อน
เราได้ก้อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเสื้ออีก3ตัวเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ได้เสื้อก้อนๆทั้งหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้คือ ย้อมสีเสื้อ ขั้นตอนนี้เราต้องหาอะไรมาปูก่อนนะคะเดี๋ยวมันเลอะ
ว้าวไม่เลย
แต่เราจะใช้ air bubble มาปูโต๊ะ นะคะ
พูดถึง
ก่อนจะเริ่มเราต้องใส่ถุงมือกันก่อนนะคะและอย่าให้เลอะเสื้อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันซักไม่ออกนะคะทุกคน โอเคค่ะอันนี้เป็นสีย้อมผ้าสำเร็จรูปเป็น non-toxic เขย่าแล้วก็บีบลงไปได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้กันก่อนนะคะแล้ว ก็ใช้สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ
ขอแม่ใช้สีฟ้า
ให้เวสีลาดละ
อุ๊ยอย่าให้มันเลอะนะคะว้าวมันจะเลอะแล้ว ระวังมันเลอะเสื้อกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วหนึ่งตัวค่ะ เราจะมาทำอีกตัวหนึ่งกันนะคะ ดูสิคะทุกคนออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะใช้สีม่วงกับสีชมพูนะคะ
เปล่า
เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆทำอยากใช้แอปเบอร์โบดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะใช้โฟมดีกว่านะคะโฟมที่แบบ เอาไว้ปิดฝากล่องอะไรแบบนี้นะคะ หรือเอากระดาษลังมาปูที่พื้นก็ได้นะคะ แล้วเราก็กลับด้านเทสีให้ทั่วๆอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เหยาะให้ทั่วๆเลย
มาม่ามันมีเรนโบว์ด้วยดูนี่ มีเรนโบว์ด้วย
เสร็จแล้วเราต้องเอาไปตากให้แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วก็แกะด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะดูว่าแต่ละตัวมันออกมาเป็นยังไงจ้า หนังยาออกแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตากกันนะคะ เอาให้แห้งสนิทก่อนนะคะ ถึงเอาไปซัก เพราะว่าเดี๋ยวสีตก
ไหมจ๊ะ
โอ้โห ดูสิคะ สวยไหมคะ ดูผลงานกันนะคะ เละเทะมากเลยค่ะ ดูสิคะ นี่นะคะ เวลาตากระวังนะคะ เดี๋ยวอย่าให้เสื้อมันไปปลิวโดนกัน เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้นี่นี่ ตอนนี้เสื้อแห้งสนิทกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปซักกันค่ะ เย้ และเราก็ใส่น้ำยาซักผ้าลงไปเลยค่ะ และเดี๋ยวแล้วก็ซัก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 ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำยาปักผ้านุ่มกัน ให้ผ้ามันนุ่มแล้วหอมหอมมากเลยนะคะ
แต่อะไร
เสร็จแล้วก็เอาไปตากให้แห้งอีกรอบ แล้วก็ใส่ได้เลยชิโย
โอ้สวยจังเลย
คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ และถ้าอยากได้ เดี๋ยวเอากิจกรรมดีๆให้มาดูอีกนะคะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะผลงานแท้แดน
โอ้สวยจังเลย
Thank you for watching. If you like this video, give it a thumbs up. And if you feel one of our Rada&WayhaStyle, don't forget to hit the bell notification so you can't miss when we post a new video. Bye.
เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย Rada&WayhaStyle